โอ้ยใบไม้หล่น จะเดินไปหาเห็ดสักหน่อยฝนตก3 วันที่แล้วนะฝนตกเผื่อมันจะเกิดโอ้ยที่อื่นเห็นเขาเก็บไอ เห็ดขอนสนสวยจังเลยค่ะ เป็นกอกอกอเลยเผื่อเราจะมีเราลองไปดูสิ อยากจะมีแบบเขามั่งจัง <laughs> เขาก็มีปลางามๆคือเขาอยู่เด้ไอเขาเรียกอะไรนะ เนี่ยมันจะมีใบไม้แบบเขาอยู่นะมันก็บ่เกิดเนาะพี่น้องเนาะ วาสนาคอยสิได้กินแซ่บๆคือเขาเจ้าบ่ มาเดินดูสิ หนีหมาเข้าป่าอีกแล้ว มาเจอไอ้ทำอยู่ตรงนี้ไหมเนาะไอ้แมวทำน่ะ วันนั้นเจอไอ้แมวทำอยู่ตรงนี้นะ เห็ดบ่ ฉันจะเดินอ้อมไปโน่นเอาถุงมาด้วยอยู่จะเอาไปเก็บ ต้นไอ้นี่นะหมากบัก หมากว่อนัดนั่นเดี๋ยวจะไปเก็บตรงนู้นนู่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 น ตรงหน้าบ้านนู้นน่ะจะไปเก็บตรงนู้น ก็เดินไปเรื่อยๆเดินไกลมาจากบ้านนั่นแหละแต่ว่าก็ อยู่ในพื้นที่ตัวเองนี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอก ปลอดภัยอยู่พี่น้อง <laughs> ฝนก็ตกแล้วขอเห็ดกินนะเปียง ขอเห็ดกินมั่ง นี่เป็นตามีคักบ่พี่น้องเป็นตามีอีหลีเด้บังเนี่ย เนาะเบิ่งสภาพเขาเป็นตาอากลากอยู่ เพราะว่าเบิ่งที่ล่ะ มันมีใบไม้อันนี้เนาะพี่น้องเนาะมึงเนี่ย น่าจะเกิดเต็มเลยให้ฉันได้ลองกรีดกราดกับเขาหน่อย แต่เมื่อกี้ก็เพิ่งจะกินไปนั่นแหละที่แช่เย็นน่ะ ที่แช่แข็งไว้น่ะ เห็ดอันนั้นน่ะ เห็ดน้ำผึ้งเห็ดขอนสนน่ะทั้งเห็ดน้ำผึ้งทั้งเห็ดขอนสนน่ะแกงใส่กัน โอ้ยแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย จังว่าข่อยห้องหาน่ะแหละข่อยอยากกินมันแซ่บไหม กลายเป็นเห็ดสุดโปรดไปเลยที่นี่ แซ่บคัก เห็ดขอนสนพะนะ เห็ดน้ำผึ้งว่าซั่น โอ้ เห็ดเมี่ยงนอกนี่ก็แซ่บเนาะ อร่อยว่ะหวาน หวานเจี๊ยบ <laughs> โอ้ยย่างเขามาทัวแล้ว เอาได้มีดด้ามเดียวละมานำ โอ้อันนี้คือจังมีน้ำแทงแท้นอนี่ นี่มาหาตะกี้เก้าเนี่ยละย่านเที่ยมันเกิดสาบลาบอยู่นี่ข่อยก็สิ ให้ได้กินอีกแน่ฉันน่ะอยากเจอจังเลยมีอีกไหมน้อ ขอเห็ดกินมั่งสิ นี่ก็เห็ดกินบ่ได้ดอก เห็ดอีหยังเขา บานพะเบ้อพะเบ้จังซี่ก็บ่กินบ่ได้ดอก เพราะมันแก่แล้ว เป็นตาเป็นกออยู่คือเขาเจ้าเนาะ เฮือนเฮาก็มีใบไม้หลายจากภาคอยู่เป็นตา โอ้ย อยากจะเจอแบบเขา อยากจะเป็นลมมั่ง <laughs> อยากจะเจอเห็ดแบบ อยากจะอยู่ในสถานการณ์แบบ เขาเรียกอะไร อยู่ใน อยากจะเจอโมเมนต์นั้นน่ะนะ คือสิได้กรี๊ด กรี๊ดให้ดังดัง ลั่นป่าสักหน่อยสิ <sighs> ความหวังอันริบหรี่ มันเคยเกิด ทำไมมันไม่เกิดล่ะฮะ มันเก็บไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่เนาะ แต่เดือนนี้มันเป็นเทศกาลของมัน <laughs> ข่อยเว้าเอาภาษาข่อยดอกว่า เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมันเกิดเดือนนี้นะ อยู่หน้าบ้านข่อย โอ้ย อยู่ข้างเฮือนข่อยเนาะ ก็เลยลองเดินมาดู เพราะว่าตรงนี้มันเคยเกิดเดือนที่แล้วนี่ไง บ่มีว่ะ หาแยงเบิ่งคักแล้วบ่มีพี่น้อง คือเป็นซั่น โอ้ย มันก็บ่ได้กินแล้วแนวนี้เนาะพี่น้อง พี่น้องแล้วเบิ่งอันต้นนี่ข่อย ต้นองุ่นข่อยเด้นี่ นี่ มันก็สูงเท่านี้แล้ว ตอนแรกน่ะแบบใบมันงามแล้ว กวางมันมากิน เห็นขี้กวางอากลากอยู่นี่พี่น้อง ขี้กวางน่ะเหมือนขี้ควายนั่นแหละ เป็นก้อนเป็นบ่วงอยู่ มันก็เอาของข่อยไปกินเบิด มันหอมบ่วะ ข่อยคืออยากได้แท้นอ เห็ดนี่นอ อยากจะเก็บมั่ง เตรียมมีดไว้อย่างดีไว้ถ้างัด <laughs> งัดทั้งงัด เฮ้ ขอเห็ดกินมั่ง เมื่อวานพ่อใหญ่ละมาวัดหม่องนี้ว่าสิเฮ็ดอันนั้นติ แกจะมาทำรั้ว แกมาวัดมาอะไรแล้วตรงนี้ จะมาทำหาอะไรตอนนี้ <laughs> หนาวสิตายแล้ว มันก็เฮ็ดตามภาษาบ้าเพิ่นซื่อๆดอกพี่น้อง ถ้าว่าบ้างก็ทำท่าหา มองหาว่าสิเฮ็ด แต่ว่าบ่เฮ็ดดอก เฮ็ดอย่างอื่นไปแล้วก็ลืมหั้นนะ เดี๋ยวแล้วก็กลับมาแล้วก็ลืมคำเว้าแล้วบัดนี้ จะกลายเป็นเดือนใหม่ไปเรื่อย นี่ค่อยๆ ข้อยล้อมเอาเองเด้อพี่น้องนี่ อันที่จริงมันอยู่ติดบ้านเขาเจ้า ติดข้างหน้าเด้อนี่ เดี๋ยวมันก็สิไปติด แบบว่า ยังบ่เอิ้นเขาเจ้ามาเบิ่งเขตแดนร่วมกันนะ แบบข้อยก็แบบทำแบบ <laughs> จะพูดแบบให้น่าเกลียดก็หมายถึงว่าทำกดดันเขาน่ะ ให้เขาว่า เอ้ย เธอจะทำอะไรเหรอ อะไรเงี้ย เออ เดี๋ยวฉันขยับตรงนี้ให้นะ ก็สิหยังหั้นนะ ข้อยอยากให้เขารู้สึกแนวนั้นนะ เดี๋ยวฉันขยับตรงนี้ให้เธอนะ เธอจะทำรั้วเธอเหรอ อีหยังประมาณนี้แม่นบ่ล่ะ พู้น พู้น พู้นต้นไม้สีใหญ่ๆ พู้นน่ะพี่น้อง หน้าบ้านพู้น เออ ถนน โอ้ย ข้อยบ่ย่างไปจักเทื่อ เว้าซื่อๆ นอกจากขี่รถผ่านแบบไปซื้อกับข้าว บ่เคยย่างไปจั่งซี้ บ่เคยไปถ่ายถนนให้เบิ่งจักเทื่อ ไผสิไปเนาะ คร้านเด้ คร้านย่าง พู้นน่ะ พู้นน่ะ นี่ละ นี่ละ ซ่องน้อยๆ นี่ไปรู้พู้น ให้เหลียวเบิ่งซื่อๆ หั้นนะ แต่ว่าข้อยบ่ไปดอก ข้อยคร้านย่าง ใส่ละเห็ดบัดนี้ โอ้ ตันดังพี่น้อง จักแม่นหยัง ตั้งแต่มาอยู่ประเทศนอกนี่เสียงข้อยก็เปลี่ยนเด้พี่น้อง ลำเสียงแบบมันอักเสบจนเลือดออกหั้นแหมพี่น้อง แบบหูตาคอจมูกมันพังเบิดนั่นล่ะ แบบข้อยรู้สึกเองว่ากล่องเสียงข้อยมันเปลี่ยนไป มันเสียงแตก เสียงอะไรก็ไม่รู้น่ะ ร้องเพลงก็บ่ม่วนซ้ำแล้วนะ โบ้ย <laughs> ว่าไปเพิ่นเคยลำม่วนได้เดี๋ยวนี้ บ่พูดถึงว่านะ ก็ไม่ใช่เสียงแบบนี้นะพี่น้อง หรือเนื่องด้วยอายุนำบ่ มันก็เลยอันนี่ไปบ่ เฮือนหรือจั่งใด ก็ว่าไปทั่วนั่นล่ะ โอ้ย ข้อยเงือดหลาย เงือด เงือด เงือดนำข้อยบ่พี่น้องว่าบ่มีเห็ดนี่ บ่อยากเสีย สิมาเอาวอลนัทนี่ ทำไมขี้เกียจ เอ้ย มาฮอดต้นแล้วก็ขี้เกียจว่ะ เดี๋ยวไปเอาต้นใหญ่ๆ ดีกว่า แต่ต้นนี้ก็อร่อยนะ อร่อยคือกันนั่นล่ะ แต่ว่าข้อยสิไปไกลอยู่หั่นนะ สิไปนู่น จะไปด้านหลัง จะไปหลังบ้านนู่น ป่า จะไปภูเขาพุ้นพี่น้อง มันก็เลยคร้านแบกไป แต่ว่าก็สิเอาอยู่ดอก เบิ่งงัว ตรงนั้นเห็นไหม วัวดำนู่น วัวดำอยู่ถนนนู่นน่ะ วัวดำนะ เดี๋ยวจะให้ถ่ายให้เบิ่งวัวดำ ถ้าข่อยบ่ย่างมาหน้าบ้านก็บ่เห็นเพื่อนบ้านดอก เพราะว่าเพื่อนบ้านลาว บ้านลาวติดถนนเนาะ สองอัน แต่ว่าบ่ติดข่อยนะ มันไกลกันกับที่ข่อยนะ แต่ว่ามันแดนกันกับลาว แต่ว่าเฮือนข่อยอยู่เกือบกลางไร่นะพี่น้อง ก็คิดเบิ่งมันจักกี่เมตรล่ะ แบบว่าไอ้ที่แบบว่ามันสิ 20 ไร่อยู่บ่ บ้านนี้บ้านอยู่ระหว่างกลางประมาณ 7 ไร่ที่ 7 ไร่ที่ 8 นี่นะพี่น้อง มันก็ไกลถนนเด้ล่ะ แม่นบ่ คนก็บ่ใกล้ข่อยเด้ บ้านข่อยก็บ่เห็นผู้ใด